ไอ้ปิดหน้านั้นเอาออกดิน้องกาด และถอยออกไปถอยออกไปอย่าเดินเข้าไป กำนันช่วยดูแถวนี้หน่อยกำนันช่วยดูหน่อย กำนันช่วยดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวเผื่อชายชุดดำแอบย่องเข้าไปแล้วเสียหายไม่ได้ ไม่มีอะไรครับใจเย็นๆพี่น้อง ผมมาผมก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับพี่น้องถ้าเราอ่อนแอเราไม่เชื่อฟังกันไม่ได้ เพราะที่นี่มันอันตรายทุกอย่างพี่น้องเชื่อผมเถอะ อันตรายทุกอย่าง มีสติ สารวัตรกำนันช่วยดูด้วยนะกำนัน เดี๋ยวให้พี่บีได้พูดหน่อยครับวันนี้นะครับ เฮ้ยไม่ได้พี่ใครที่เดินไปเอาออกมา เพื่อนตำรวจครับถ้าใครจะเข้าไปอ่ะขอได้ไหมครับว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเราไม่อยากให้คนนอกเข้าไปเพื่อนการของเราถ้าใครเดินเข้าไป พูดไม่ฟังเตะตัดขาแล้วอุ้มออกมานะครับตบมือหน่อยพี่ตบมือหน่อยครับพี่น้องแสดงว่าไม่ฟังเตะตัดขาแล้วเอาออกมา เราไม่มีนิสัยอย่างนั้นไม่เอา เราขอแค่ข้อหาบุกรุกในยามกลางวันพออย่าข้อหาบุกรุกในยามวิกาลเลยนะพอว่าดึง กบฏก็โดนไปแล้วหลายๆกระทงโดนสัก200 ปีก็ไม่ต้องออกหรอกแต่แม่งพอทักษิณมึงโทรศัพท์คุยกันทุกคืน กับทักษิณมึงโทรศัพท์คุยกันทุกคืนนะโดน วันนี้พี่น้องครับ เราไม่มีปัญหากับเพื่อนข้าราชการตำรวจเรามาบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ทั้งหลาย ตำรวจนอก